สวัสดีเช้าวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาดูเห็ดฟางนะครับ เก้าบ่อนะครับที่ทำคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับให้เห็นว่า เห็ด วิวัฒนาการไปยังไงนะครับนี่นะครับ ทั้งเก้าบ่อนี้รู้สึกบ่อนี้ จะสวยกว่าเพื่อนเลยนะครับสวยกว่าเพื่อนเลย ทีนี้ สวยยังไงนะครับ สงสัยจะทำถูกหลักวิชาการนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูว่า เขาจะเป็นเหมือนเม็ดโฟมเนี่ย หนาแน่นมากนะครับเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นเช้าของ วันที่สิบห้านะครับผมจะเปิด หลังจากตัดใจแล้วนะครับ เปิดเป็นวันที่สองนะครับเนี่ยรับอากาศวันที่สอง นะครับ ของหลังจากที่ตัดใยไปนะครับเมื่อวันที่ สิบสามนะครับ แล้วก็สิบสี่ สิบห้าวันนี้เป็นวันที่สองนะครับที่ผมเปิดรับอากาศให้น้องเขารับอากาศนะครับช่วงเช้าๆนะครับ รู้สึกบ่อนี้จะสมบูรณ์กว่าเพื่อนนะครับทีนี้ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับสมาชิกแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่จะเพาะเห็ดฟางนะครับ ส่วนบ่อนี้ ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ไม่หนาแน่นเท่าบ่อเมื่อกี้นี่นะครับ ขึ้นนะครับเนี่ยขึ้นนะเนี่ย ก็ขึ้นถือว่า ค่อนข้างที่จะ เยอะเหมือนกันนะครับแต่จะสู้บ่อเมื่อกี้ไม่ได้นะครับเนี่ยบ่อนี้บ่อนี้จะแน่นเอียดเลยนะครับเนี่ยเนี่ยดูสิครับท่านผู้ชมดูเนี่ยเนี่ยความความแน่นของเขานะครับ รู้สึกจะบริเวณทั้งหมดเลยเนี่ยแน่นนะครับทีนี้มันมีข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีก็ก็คือว่า สมาชิกหรือเพื่อนๆที่อยากจะเพาะเห็ดฟางนะครับผมแนะนำเลยนะครับเวลาเราโรยเชื้อเสร็จนะครับ เราอย่าเอาฟางนะครับมามาปกบนเชื้อนะครับอันนี้ผมปกบางๆนะครับมันขึ้นลักษณะอย่างนี้แต่ถ้าถ้าไม่ปกเลยผมว่ามันจะขึ้นดีกว่านี้นะครับ จะขึ้นดีกว่านี้ถ้าปกแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมจะให้มาดูบ่อนี้นะครับนี่ บ่อนี้ไม่โอเคเลยนะครับเนี่ย คือว่าผมเอาฟางนะครับเนี่ยผมเอาออกนะครับ มาปกของเขาแน่นมากนะครับแล้วก็ตอนตัดใยเนี่ย ก็จะไม่ได้สัดส่วนนะครับท่านจะเห็นว่าจะไม่มีแล้วครับเนี่ยเป็นมีมีเป็นบางจุดนะครับที่ ที่พอจะขึ้นเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆได้นะครับแล้วก็ที่อื่นจะไม่มีเลยนะครับเนี่ยมีตรงนี้อยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็จะไม่มีเลยนะครับเพราะว่าผมเอาฟางนี่มาปกหน้าเขาเยอะนะครับ ทีนี้ บ่อนี้ ปกเหมือนกันครับแต่ไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยก็จะขึ้นนะครับเนี่ยเนี่ยขึ้นรู้สึกจะแน่นมากด้วยนะครับเพราะไอ้ที่แน่นไม่ใช่อะไร คือเชื้อเชื้อเห็ดฟางเขาดีนะครับ เนี่ยสังเกตบ่อนี้ก็ จะไม่เท่าไหร่นะครับเนี่ยก็จะมี ขึ้นนิดหน่อยนะครับเนี่ย แต่แถบนี้จะไม่มีเลยนะครับเนี่ยไม่มีเลย นะครับส่วนบ่อนี้ก็โอเคนะครับพอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่นะครับก็หนาแน่นเหมือนกันนี่นะครับเชื้อเห็ดฟางเขาดีนะครับผมแนะนำว่าอย่าเอา ฟางมาใส่นะครับเนี่ยอย่างบ่อนี้นะครับนี่ก็จะไม่โอเคเลยนะครับเนี่ย จะไม่ดีเท่าไหร่นะครับเนี่ยอย่าเอาฟางมาใส่หน้านะครับเวลาเราตัดใยแล้วฟางเขาจะไม่ขาดนะครับโอ้ยใยเขาจะไม่ขาดนะครับ ใยจะไม่ขาดเลยแล้วก็ จะไม่มีผลดีนะครับอันนี้ผมจะ ไปตัดใยบ่อนี้อีกสักนิดนึงนะครับเนี่ยปกติแล้วมันจะไม่ต้องตัดแล้วนะครับแต่ก็ต้องมาตัดนะครับเพราะว่า เขาจะไม่ ขึ้นเต็มที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมาตัด ใยตรงนี้อีกสักหน่อย นะครับเราเอา ฟางโรยหน้านี่จะไม่ดีเลยนะครับ เนี่ยบ่อนี้ไม่โอเคเลยนะครับ ก็มีหลายบ่อครับสองบ่อจะไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ยบ่อนี้ กับบ่อนี้นะครับรู้สึกบ่อนี้จะแย่กว่าเพื่อนเลยนะครับ ตรงนั้นก็ใช้ได้หมดนะครับ ก็จะมาดีสุดก็คือบ่อบ่อนี้นะครับเนี่ย บ่อนี้ดีสุดเลยนะครับเพราะว่าขึ้นแน่นเอียดเลยนะครับ ข้อเสียนะครับอย่าเอาฟางมากลบหน้านะครับเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะกลบเยอะนะครับเนี่ยไอ้ที่ผมไม่เอาออกก็เพราะว่าเขาเขาจะ มีขึ้น ขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่า ถ้าให้ดีเลยก็ไม่ไม่ต้องใส่ฟาง กบหน้าเชื้อนะครับไม่ต้องกบหน้าเชื้อ เขาจะขึ้นดีมากเลยนะครับ นี่ อันนี้ผมเปิดรับอากาศวันที่สองนะครับ วันที่สองหมายถึงว่าวันที่สิบสี่กับวันนี้วันที่สิบห้านะครับ ให้น้องเขารับอากาศหน่อยนะครับคิดว่านะครับไม่น่าจะเกิน อีกอาทิตย์กว่าๆนะครับก็จะดอกเขาก็คงจะโตนะครับเนี่ยแน่นเอียดเลยนะบ่อนี้นะดูสิครับท่านผู้ชม เนี่ย ความหนาแน่นของเขานะครับ นะมือใหม่อย่างผมนี่ก็ภูมิใจครับนี่ผมเพาะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่เพาะเห็ดฟางนะครับเรียนรู้จาก YouTube ต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้สมาชิกได้ดูว่า วิธีการต่างๆเนี่ยทำอย่างไรนะครับทำอย่างไรแล้วก็จะ ให้มันผลผลิตดีนะครับแนะนำว่า ถ้ามือใหม่หัดขับก็มือใหม่หัดปลูกอย่างผมเนี่ยก็แนะอยากแนะนำให้สมาชิกที่อยากจะปลูกครั้งแรกโดยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปถามใครก็ดูใน YouTube เสร็จแล้วก็มาทำเหมือนผมนี่นะครับใช้ เพาะในบ่อซีเมนต์นี่นะครับ บ่อซีเมนต์นี่ต้อง ต้องไม่มีกรดไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าบ่อนี้ผมไปซื้อมาผมเห็นเขาสต็อกเอาไว้นะครับเป็นปีๆแล้วนะครับก็เลยไปขอซื้อเข้ามาเพราะว่าผมคิดว่ามาทำแล้วก็ได้เลยนะครับเนี่ยมาทำแล้วก็โอเคเลยนะครับซื้อบ่อซีเมนต์เขาที่เขามีอายุที่ เก็บไว้นานนะครับเป็นปีๆเลยนะครับเนี่ยเราซื้อมา ต้องต้องรู้ว่าบ่อเขา ผ่านสต็อกไว้นานนะครับซื้อมาก็ใช้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมาค่า กรดค่าอะไรต่างๆนะครับมามาใช้ได้เลยนะครับ แล้วทีนี้ก็ มาผสมสูตรต่างๆนะครับ ผสมสูตรต่างๆก็จะมี ฟางแช่นะครับแช่ในโอ่งนะครับผมแช่ในโอ่ง หมักในโอ่งนะหนึ่งคืนโดยที่ผมไม่ได้ใส่อะไรครับแช่น้ำเปล่านี่แหละครับ หนึ่งคืนแล้วผมก็มาพอครบหนึ่งคืนเช้าขึ้นมาก็มาจัดเตรียมนะครับเอาลงบ่อทุกบ่อเลยเก้าบ่อนะครับ เก้าบ่อก็ใช้ สองโอ่งนะครับ ใช้สองโอ่ง โอ่งมังกรนะครับนี่อยู่หน้าบ้านอีกโอ่งหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้โอ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ใช้ ได้เก้าบ่อนะครับสองโอ่งได้เก้าบ่อ อันไหนแน่นเลยนะครับแล้วก็เอามาจัดเตรียมนะครับวางวางวางให้ประมาณสักสี่นิ้วถึงหกนิ้วก็ได้นะครับ ฟางหมักหนึ่งคืนนะครับพอ เรียบร้อยแล้วเราก็มากดกดหน่อยโดยที่ไม่ต้องกดเยอะนะครับไม่ต้องกดแน่นเขาก็จะขึ้นนะครับ อ่าทีนี้กดเรียบร้อยเสร็จเราก็ใช้ ปุ๋ยคอกนะครับโรยนะครับ โรยให้มัน พอดีนะครับไม่ต้องมากนักไม่ต้องน้อยมากมากนักนะครับผมจะใช้มือสองสองข้างนี้นะครับกุมขึ้นมาแล้วก็มาโรยเลยนะครับสองมือกุมมานะครับโรยโรยโรย มันจะพอดีนะครับเสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยยูเรียนะครับ หนึ่งหยิบมือครับหนึ่งหนึ่งหยิบมือนะครับหยิบมือนะครับมาโรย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 ปุ๋ยยูเรียแล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอโรยโรยโรย นะครับพอโรยเสร็จแล้วก็เอาน้ำพรมนะครับไม่ไม่ต้องแฉะมากนะครับพรมพรมเสร็จแล้วก็ เอาหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อที่ผมใช้นะครับ มายีใส่กระมังนะครับ มายีใส่กระมังนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่มีหัวเชื้อมาแนะนำนะครับ ก็จะมียีใส่กระมังนะครับ นี่กระมังขนาดนี้นะครับ อันนี้ตัวยีนะครับก็จะใช้ วัสดุอย่างนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ มาแล้วก็มายี ยีเลยนะครับหัวเชื้อมายียียีเสร็จ นะครับให้หมดเลยนะครับให้เป็นผงเลยนะครับทีนี้เราก็มาผสมผมจะใช้ รำอ่อนนะครับเนี่ย รำอ่อนเลยรำละเอียดเลยนะครับเนี่ย หนึ่งอุ้งมืออย่างนี้นะครับต่อหนึ่งก้อนหนึ่งอุ้งมือ เอามืออุ้งขึ้นมาเลยหนึ่งอุ้งมือนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งก้อนก็ใส่นี่เลยแล้วก็ตามด้วย แป้งข้าวเหนียวนะครับแป้งข้าวเหนียว ผสมกันสามตัวนี้ครับผมผสมเลยนะครับ ผสมกับหัวเชื้อเสร็จก็มาเรียบร้อยเสร็จมาก็มาโรยเลยนะครับ โรยหน้าเนี่ยโรยให้เต็มเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับ แล้วก็ห่มผ้าดำเนี่ยคลุมไว้ สามวันนะครับ สามวัน วันที่สี่เราก็มาเปิดนะครับเปิดดูก็จะมีใยลักษณะอย่างนี้นะใยยังตกค้างอยู่นะครับเนี่ยเนี่ยใยยังตกค้างอยู่ ก็ขึ้นเต็มนะครับก็ดูคลิปที่แล้วก็จะเห็นนะครับทีนี้ผมก็เอา น้ำมาตัดใยเขา เสร็จแล้วก็ เป็นลักษณะอย่างนี้เลยครับเนี่ยผลตอบแทนมาก็โอเคเลยนะครับนะ ท่านผู้ชมก็ค่อยๆดูนะครับถ้ามือใหม่อยากจะปลูกเห็ดฟางนะครับ ก็ทำเหมือนผมได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ รอให้เห็ดมันโตนะครับเดี๋ยวผมจะเอามารวบรวมใน ในในในคลิปตัวนี้นะครับหลังจาก ให้มันเห็ดมาโตก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับผมจะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม แล้วเราจะมาดูกันว่า อีกเจ็ดวันเนี่ย จะโตขนาดไหนโอ้โหท่านผู้ชมดูตรงนี้ครับเนี่ยความอัดแน่นเลยนะครับเนี่ย อัดแน่นตึ๊บเลยนะครับเนี่ย เนี่ยแน่นมากนะครับจุดนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็แน่นเหมือนกันเนี่ยท่านผู้ชมดู เนี่ยดอกเขาผมว่าน่าจะสมบูรณ์นะ ท่านผู้ชมรอดูนะครับ อีกเจ็ดวันก็ คิดว่าดอกคงจะโตนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดอีกนะครับเดี๋ยวเปิดอีกเดี๋ยวจะต่อเนื่องเลยนะครับเป็นวันที่ ของวันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกกรกฎาคมนะก็คือก็คือพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ